สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะครับ เช้านี้ผมก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเข้าได้แล้วนะครับ ของเพื่อนๆเข้ากันได้แล้วยังครับ มาตรการเยียวยา 5000 บาท 3 เดือน แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ หรือผู้ได้รับผลกระทบ ของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด -19 นะครับ ลงทะเบียนพร้อมกัน 18.00 น.นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆก็ลองอ่านตามในนี้ได้เลยนะครับ เป็นสัญชาติไทย อายุ 18 ปี แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 38 หลักฐานที่จะใช้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง กรณีมีนายจ้างนะครับ วิธีรับเงิน โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี หรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดที่ท่านมี ครับ 6 โมงนี้เจอกันนะครับ